อ๋อสวัสดีครับพี่นางสวัสดีครับพี่นางไม่น่าอยู่พี่นางนะนานแล้วไม่ได้เจอกันเลย <laughs> สวัสดีครับรถมารถจำทางก็จะมาจอดข้างนอกเราก็ต้องหารถเหมาไปอีกแต่ถ้าเป็นไม่ได้เราต้องเหมาจากขนส่ง หรือมีรถญาติไปรับประมาณเนี้ย ลืมจริงๆอ่ะเอ๊ะหลุดอย่างเงี้ยน้องคนเราอ่ะตอบไม่ได้ <laughs> คงจะได้สักวันหนึ่งอ่ะ น้องก็ยังไม่เอากาแฟมาให้เลยครับเดี๋ยวรอกาแฟ แต่ผมก็เขาก็มาถามเยอะเหมือนกันแต่ผมยังดอกเงินก็พอมั้ง <laughs> เนาะอย่าเอาเลย <laughs> เอาดอกทองนะ ไอ้รับวิวหลักหมื่นหลักแสนได้มั้งสักวันหนึ่งเนาะเอ๊ะเนาะ <laughs> ไม่รู้วันไหนนะ <laughs> ไม่รู้วันไหนก็ทำต่อไป แล้วทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆอะไรเติมเวลาใช่ <laughs> คิดได้ครึ่งชั่วโมง <laughs> ตอนนี้ก็ต้องเพิ่มอีกครึ่งชั่วโมงแล้วเอ๊เลย <laughs> ของเอเห็นได้ไอ้รับชื่นชมใช่ไหมพี่ยังไม่ได้เลยอ่ะไอ้ชื่นชมอ่ะ ขนาดขยันปานนี้นะ มันเลยเป็นสิ่งจำเป็นต้องทำอ่ะไม่รู้ทำยังไงโน้นฝนตกไหม ตอนนี้บ้านผมมืดมาแล้วนะเนี่ยฝนจะตกแล้วเนี่ย เดี๋ยวฝนก็จะตกละ พอเห็นความสวยแล้วแบบโอ้โหรักเลยครับชอบเป็นความสุขเนาะผมชอบปลูกไม้ด่างนะครับ แล้วก็เวลาปลูกแล้วน้อง <laughs> เอ๊เลย <laughs> ของเอเห็นได้ไอ้รับชื่นชมใช่ไหมพี่ยังไม่ได้เลยอ่ะไอ้ชื่นชมอ่ะ ไอ้ผลิตที่มันให้ออกสีสันที่มันสดขึ้นมันสวยขึ้นเนี่ยผมดูแล้วแบบโอ้โห ชอบอะครับให้สีสัน แตกยอดแตกอะไรมาก็สวยครับสวย ไกลอยู่ไกลจากแพร่ประมาณ30เนาะไม่30 โลอ่ะไกลอยู่นะ30-40 โลอ่ะ จากตัวความเคยชินไง การได้คุยเราคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรประมาณเนี้ย แต่บางครั้งเราหลุดไปแล้วมันก็ต้องนั่นเนาะต้องพยายามต้องก็บิดซ้ายบิดขวาอีกนิดนึง <laughs> อีก7 นาที <laughs> ก็น่าจะลง เดี๋ยวจะมีน้องๆเข้ามารับไปลงเรียนน้องน่ารัก <laughs> น่าอิจฉาด้วยลูกสะใภ้ก็น่ารักสวยๆทุกคนเลย เขาให้ไปทำผมยังไม่ทำเลยกลัวหลอกผมโอ๊ยลงแล้วก็ออกขึ้นใหม่ดีกว่าเพื่อความปลอดภัย เพราะเดี๋ยวนี้เวลาไลฟ์สดเนี่ยเขาจับคำพูดเราหมดคำพูดทุกขนส่งตัวอำเภอเมืองแพร่นะ เปล่าครับเจอที่สมุทรปราการด้วยว่าเคยมา ยังไม่เคยมาเอาเป็นแฟนเก่าใช่ไหมตั้งแม่ก่อนเอาไปแยกหน่อแยกอะไรขยายให้ได้เยอะๆ แต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาหรอกครับ บางครั้งเสาร์อาทิตย์ก็มัวแต่เปิดโหมดสร้างประสบการณ์ซึ่งผมก็ถ่ายทอดจากประสบการณ์แล้วก็เทคนิคที่ผมใช้แล้วก็มันประสบความสำเร็จทำให้ได้เครื่องมือได้การ ยังไม่เคยทานมันจะออกรสชาติเปรี้ยวไหมครับแกงสายบัวผมไม่เคยทานนะ เขาไม่เคยแกงด้วย ไม่เป็นไรครับขออีกสักแป๊บหนึ่งก็แล้วกันขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับอีกสักแป๊บหนึ่ง เตือนมาแล้วเอ๊ มาแล้วเอ๊หลุดห้ามชวนพูดอีกแล้ว ลืม ผมผิดเองอะผมลืม ที่เอเอาลงอะนี่แต่ละข้อว่าแล้วพี่นางสวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากนานแล้วไม่เจอกันเลยพี่สบายดีนะพี่ฝนตกสวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อกี้ผมขึ้นรอบแล้วนะพอดีผมหลุดใช้คำพูดที่เขาห้ามนะครับ <laughs> ก็เลยต้องรีบขนาดขยันปานนี้นะ มันเลยเป็นสิ่งจำเป็นต้องทำอ่ะไม่รู้ทำยังไงเลยโอเคไปเกือบไปอ่ะ <laughs> เพราะพื้นมันลื่นมากฝนตกบ่อย <coughs> พื้นมันจะอิ่มน้ำเนาะ แต่จริงๆแล้วถ้าเราเลี้ยงไม้เหล่านี้นะ มันก็สามารถแปลงเป็นมูลค่าได้นะราคามันก็ดีด้วยนะ มาใหม่นะครับมาใหม่ครับทักทายกันก็เห็นความสวยแล้วแบบโอ้โหรักเลยครับชอบเป็นความสุขเนาะผมชอบปลูกไม้ด่างนะครับ แล้วก็เวลาปลูกแล้วน้องเนาะก็ขึ้นใหม่ดีกว่า <laughs> ลืม <laughs> เอมาเด้อเอ <laughs> โอ้ยที่ชัดเจนแต่ละวันผมก็ทำเป็นคลิปยาว นะวันนี้ผมก็ทำคลิปยาวไว้3คลิปแล้วครับก็ฝากไปติดตามรับชมนะครับก็จะได้ความรู้ได้เขาไปอะไรอะ เขาไป อะไรเหรอเอ๊มีแฟนอยู่ร้องกวางข้าวไป โชคเก้าชั้นน้องบุษราคำของผมนะโหตัวนี้ไม่ด่างเลยครับสีมันจืดเลย แต่จริงๆน้องสวยนะผมเอาลงหน้าเพจของผมหน้าโปรไฟล์ผมนะมืดๆฝนจะนี่เลยอ่ะ บ้านผมอากาศเย็นอ่ะ แต่จริงๆแล้วถ้าเราเลี้ยงไม้เหล่านี้นะ มันก็สามารถแปลงเป็นมูลค่าได้นะราคามันก็ดีด้วยนะ ขนส่งตัวอำเภอเมืองแพร่นะ เปล่าครับเจอที่สมุทรปราการด้วยว่าเคยมา ยังไม่เคยมาเอาเป็นแฟนเก่าใช่ไหมอ๋อเหรอห้วยลงอ๋อห้วยลง อยู่ติดน่านนะครับใกล้บ้านผมอะห่างจากบ้านผมประมาณกิโลเนี่ย รถมารถจำทางก็จะมาจอดข้างนอกเราก็ต้องหารถเหมาอีกแต่ถ้าเป็นไม่ได้เราต้องเหมาจากขนส่ง หรือมีรถญาติไปรับประมาณเนี้ย ความเคยชินไง การได้คุยเราคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรประมาณเนี้ย แต่บางครั้งเราหลุดไปแล้วมันก็ต้องนั่นเนาะต้องพยายามต้องนี่ใหม่เอา <laughs> เอ๊ะทานข้าวยังอ่ะ <laughs> ผมชอบเมนูแซ่บๆเปรี้ยวๆนะอย่างไอ้ ต้มส้มแกงส้มปลาก็ต้องเปรี้ยวนำนะถ้าแกงส้มปลา แต่วันนี้ห่างไกลเนาะหน่อยฉุกเฉินนิดหน่อย <laughs> ขอขึ้นใหม่อีกรอบสักครึ่งชั่วโมงนะครับ สวัสดีครับ มีต้นที่ปลูกแล้วออกดอกเงินดอกทองไหม <laughs> โอ้ยต้องเอาไปมัดดิจะได้เลยที่ไหลลงตัดถนนนะครับน้ำแบบลงแรงมากอย่างเงี้ยเราก็ต้องย้อนกลับมาแล้วก็ไปทางที่มันปลอดภัยก็อ้อมหน่อยอย่างเงี้ยแต่วันนี้น่าจะที่คำพูดที่เขาห้ามนะครับก็เลยต้องรีบลง <laughs> นำมาขึ้นใหม่ <laughs> การไลฟ์สดเดี๋ยวนี้ต้องสบายดีนะครับ สวัสดีครับพี่จันทาเนาะพี่จันทาสวัสดีครับจันแต่ผมก็เขาก็มาถามเยอะเหมือนกันแต่ผมยังดอกเงินก็พอมั้ง <laughs> เนาะอย่าเอา <laughs> เอาดอกทอง ไปครับก็ ต้องไปศึกษาดูเพิ่มเติมกันแล้วกันไม่รู้คลิปยาวผมไปถึงป้าน้อยไหม <laughs> ก็ทักทายทุกท่านนะครับตอนพักเที่ยงนะครับก็ต้องขอบคุณมากครับวันนี้นะครับก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับแล้วก็โชคดี นะครับสำเร็จโชติช่วงชัชวาลทุกคนนะ สวัสดีครับ ผมก็คุยสัพเพเหระครับสวัสดีครับผม ก็สอดแทรกบ้าง ทานอะไรรู้สึกมันอืดๆเลยก็ไม่รู้ก็เลยไม่ทานขนม ลอมหิวก่อน <laughs> จะทานก๋วยเตี๋ยวก็สวัสดีครับ ปลาทูใช่ไหมอ๋อเปรี้ยวนิดๆโอ้โหบ้านผมไม่ค่อยมีครับ ผมอยู่ทางเหนือเนาะ ก็เลยไม่ค่อยมีอาหารแบบเนี้ย เลยเราก็ต้องเอาเงินไปมัดเองมันก็ได้แหละดอกเอาดอกอะไรดอกเงินดอกทอง เอาดอกใบอะไรใบเขียวใบแดงใบม่วงใบเทาอ่ะใหม่ครับมาใหม่ครับ เมื่อกี้ก็มีอุบิเหตุนิดหน่อยครับมาใหม่ ถ่ายตอนกินด้วยดิ <laughs> เอามันเลอะๆหน่อยเอ๊ะทำแบบแตกต่างอ่ะอย่าทำเป็นปกติโชคเก้าชั้นน้องบุษราคำของผมนะโหตัวนี้ไม่ด่างเลยครับสีมันจืดเลย แต่จริงๆน้องสวยนะผมเอาลงหน้าเพจของผมหน้าโปรไฟล์ผมนะมันติดน่านเลยนะ ออกมาตั้งหลายกิโลเลยนะ <laughs> รถประจำทางก็ไม่มีรถประจำทางไปนะไปถึงนะต้องเหมาคำถ้ามันเป็นคำพูดที่ผิดนโยบายการสร้างรายได้หรือผิดกฎชุมชนเนี่ยครับ เราจะถูกเตือนทันทีเลยผมนะเวลาลงพวกนี้ เราลองทำแตกต่างดูสิ ที่ผ่านมาก็ผมก็ทาแป้งมันก็ยังหมดไป3กระป๋องแล้วยังไม่ไปไหนเลยอ่ะ ไม่รู้แกผ่านเลยเหมือนแกจะผ่านแล้วนะ เทวดาเนี่ยเหมือนแกจะผ่านไอ้การสร้างรายได้แล้วนะ แต่เงียบไปไม่เห็นไม่ได้ทักเลย ไม่น่าจะท่วมนะฮ่องกวางไม่เคยแต่มันไม่รู้นะไม่เห็นมีข่าวอะครับไม่น่าจะท่วม นิดนึง